นักโทษผู้ต้องขังที่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำ เขาอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์ และภายใต้กฎหมายอย่างเข้มงวดที่อยู่ภายในเรือนจำนั้นเพื่อไม่ให้เขาทำผิดกฎหมาย แต่เมื่อเขาพ้นโทษมาแล้วฮะ เขามีเสรีภาพครับเขามีอิสรภาพครับ แต่น่าเสียดายหลายคนใช้อิสรภาพเหล่านั้นใช้เสรีภาพนั้น กลับไปทำผิดกฎหมายอีก เขาต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำ พี่น้องครับ เสรีภาพที่พระเยซูคริสต์ทรงให้เรานั้น เราก็เป็นไทจากพันธนาการของความบาปพันธนาการของกฎศาสนา เราไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติเราไม่อยู่ภายใต้กฎศาสนา ดังนั้นครับอย่าให้เรากลับไปเข้าเทียมแอก กับการเป็นทาส ของบาปกับการเป็นทาสของ บทบัญญัติของศาสนาครับท่านที่รักครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมกาลาเทียบทที่เหลือฮะบทที่5และบทที่6ครับจากนั้นครับเราจะไปดูในพระธรรมกิจการต่ออีกเล็กน้อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองโครินธ์พี่น้องที่รักครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นและเรื่องราวของพระธรรมกาลาเทียจะเป็นเช่นไร Thanon Sophonwisan จะสรุปให้กับพี่น้องฟังครับในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบ1รอบใน1ปีครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ครับ ท่านที่รักครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อให้เรามีเสรีภาพจากบาป ถูกไหมครับ ไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ยังทรง สิ้นพระชนเพื่อให้เราพ้นจากบัญญัติและกฎเกณฑ์ต่างๆที่มีมากมายในศาสนา พระเยซูคริสต์พระองค์ได้มาปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ ไม่ใช่เป็นอิสระเพื่อจะทำอะไรก็ได้ตามใจของเรา เพราะนั่นจะนำเรากลับไปสู่การเป็นทาส ทาสของความต้องการที่เห็นแก่ตัวของเรา แทนที่ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ขอให้เราได้ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรามีอิสระ และสามารถทำสิ่งที่เมื่อก่อนนี้ ทำไม่ได้คือการใช้ชีวิต ที่เต็มไปด้วยความรักใช้ชีวิตเพื่อเห็นแก่คนอื่น ใช้ชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อก่อนเราทำไม่ได้ครับแต่เดี๋ยวนี้เราทำได้แล้วเพราะพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา มีหลายคนครับอ้างสิทธิ์อ้างเสรีภาพ เพื่อจะทำตามใจตัวเอง และ กลับเข้าไปสู่ในความบาปอีก แต่การที่จะให้ พวกเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อเป็นคริสเตียนแบกภาระในการรักษาบัญญัติ แม่พี่น้องก็ผิดเหมือนกันครับ เราต้องไม่เห็นด้วยกับคนที่จะจับเราเข้าไปอยู่ในกฎเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขพิเศษเพื่อจะรับความรอด หรือเพื่อเติบโตขึ้นในพระคริสต์ ที่รักครับมีหลายคน นะครับในคำสอนในประเทศไทยเนี่ย บางคน ต้องบอกว่าต้องถือเทศกาลยิวนะ ต้องอยู่เพิงนะต้องปัสกานะครับ ต้องเคร่งครัดถ้าคุณไม่ถวายสิบลดคุณไม่รอดแบบนี้ฮะ กำลังจับเรากลับเข้าไปอยู่ใน พระบัญญัติของพระเจ้าท่านที่รักครับการพยายามรอดโดยการรักษาบทบัญญัติ และการรอดโดยพระคุณเป็นสองแนวทางที่มีการตรงกันข้ามกันอย่างมากครับ ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง นะ ถ้าเราทำแบบนั้นนะครับแสดงว่าการตายการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ไม่สามารถช่วยเราให้รอดได้เลยถูกไหมฮะ เราต้องพยายามช่วยตัวเองด้วยต้องพยายามทำด้วยทำตามบทบัญญัติด้วย เพราะว่า พระเจ้าช่วยเราแล้วแต่ว่ายังช่วยไม่หมดเราต้องทำส่วนของเราด้วย แบบนี้ครับ ถือว่าเรากำลังหมิ่นพระคุณของพระเจ้า ท่านที่รักครับ ความรอด มาจากพระคุณของพระเจ้า 100% ครับ ไม่มีส่วนของเราเลย ความรอด ไม่ใช่ส่วนของเราแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ดังนั้นครับ เราทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยครับที่จะรับความรอด และการที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่นะครับหลายคนนะ ประมาทนะ หมิ่นพระคุณพระเจ้า แล้วถือโอกาสใช้เสรีภาพที่พระเจ้าทรงปลดปล่อยจากความบาปแล้ว กลับไปทำตามบัญญัตินะกลับไปทำตามเงื่อนไขยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มนะ หรือเข้าไปอยู่ในความบาป อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าหากเราจะเข้าสุนัตเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเป็นประชากรของพระเจ้านั้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อ เพื่อให้เราสามารถประพฤติตามบัญญัติได้มากขึ้น นะครับ อยากบอกว่าเราไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งต้องการเข้าสุนัตเพื่อให้พระเจ้าทรงโปรดปรานโอ้คนนี้ทำตามบัญญัติโอ้ดีมากพระเจ้าบอกดีมาก นะ แสดงว่าเป็นไงครับ เขาไม่เข้าใจพระเจ้าเลยครับ เขาไม่เข้าใจพระเจ้าเลย เพราะ การทำตามบัญญัตินั้นปรารถนาที่ปรารถนาอยากให้พระเจ้าพอพระทัยยิ่งทำให้เราออกห่างจากพระเจ้าเพราะอะไรรู้ไหมครับยิ่งนับวันเราก็ยิ่งละเมิดพระบัญญัติมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะเวลานั้นนะครับในพระธรรมตอนนี้ มีพี่น้องที่มาจากยูเดียครับมาสอน คนยิวที่เป็นคนต่างชาติบอกว่าถ้าคุณอยากจะรอดนะรับความรอดทางพระเยซูคริสต์ คุณจะต้องเข้าสุนัตด้วยเพราะคนเหล่านั้นมีแนวคิดมีกระบวนทัศน์ว่าการขยายแผ่นดินของพระเจ้า จะต้องเป็นบริบทของยิวเท่านั้นความเป็นยิวจะต้องแผ่ขยายทั่วโลกออกไปแบบนั้นซึ่งจริงๆนะครับไม่เป็นสิ่งไม่ถูกต้อง อาจารย์เปาโลบอกว่าการที่เขาถูกข่มเหงทุกวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาประกาศข่าวประเสริฐ อย่างถูกต้อง ข่าวประเสริฐที่ปลดปล่อยผู้คนและคนยิวให้มีเสรีภาพจากธรรมบัญญัติ เขาถึงถูกข่มเหงไง แต่ถ้าเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่คนเหล่านั้นสอน เขาก็ไม่ต้องถูกข่มเหงหรอกอาจารย์เปาโลพูดแบบนั้นครับท่านที่รักครับ งานแห่งข่าวประเสริฐนะครับที่อาจารย์เปาโลทำนั้น เกิดการขัดขวางเกิดการต่อต้านเกิดการข่มเหง สิ่งเหล่านี้สอนใจเราเหมือนกันครับว่าภารกิจแห่งข่าวประเสริฐที่พระเจ้ามอบให้เราทำนั้น เราต้องทำต่อไปแม้จะมีปัญหาแม้จะมีอุปสรรค นะครับ อุปสรรคที่คนอื่นสร้างมาเพื่อขัดขวางงานของพระเจ้าที่อยู่ในมือเรา ท่านที่รักครับอาจารย์เปาโลจึงหนุนใจพวกเราว่า ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะมีชีวิตบริสุทธิ์จำเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า ถ้าพระวิญญาณทรงนำเราเราก็ไม่อยู่ภายใต้ บัญญัติใดๆของศาสนาครับท่านที่รักครับผู้ที่รับการทรงนำของพระเจ้า เราสังเกตง่ายๆคนนั้นจะมีความหิวกระหายอยากจะฟังพระวจนะพระเจ้ามีความปรารถนาพร้อมที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้าไวต่อการแยกแยะระหว่างความรู้สึกกับการทรงนำของพระเจ้า อาจารย์เปาโลย้ำว่าความต้องการของร่างกายกับความปรารถนาพระวิญญาณนั้นที่มีต่อเรานั้นเป็นศัตรูกันครับเนื้อหนังกับพระวิญญาณเป็นศัตรูกัน นะครับ ดังนั้น คนที่อยู่ภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์เขาจะไม่อยู่ภายใต้กิเลสตัณหาครับแต่คนที่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามความปรารถนาตัวเอง เขาจะอยู่ภายใต้กิเลสตัณหาเขาจะมีความประพฤติแบบไหนครับคัมภีร์ตอนนี้บันทึกว่าเขาจะผิดศีลธรรมทางเพศฮะ อะไรครับเขาจะดำเนินชีวิต ทำแต่สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ทำแต่สิ่งที่ชั่วนะครับทำสิ่งเทาๆอย่างเงี้ย ลามกครับกราบไหว้รูปเคารพครับใช้คาถาอาคมเกลียดชังบาดหมางริษยาเมาไม้เสพสุราเสพกาม สิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วเกิดจาก เนื้อหนังทั้งสิ้นกิเลสตัณหาทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือธรรมชาติของมนุษย์ถ้ามนุษย์คนนั้นไม่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเขาก็จะทำแบบนั้นแหละครับ นะเพราะอะไรครับเป็นธรรมชาติของเนื้อหนังแต่ ชีวิตที่ดำเนินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมีผลพระวิญญาณทั้ง9ประการ พี่น้องครับผลพระวิญญาณ9ประการนี้ถ้าเรา ดูนะครับ ผลทั้ง9อย่าง ไวยากรณ์ภาษาเดิมทำให้เรารู้ว่าผลนั้นเป็นเอกพจน์ครับ ไม่มีอะไรที่สามารถออกอย่างหนึ่งอย่างใดได้แต่ผลพระวิญญาณนั้น ทั้ง9ประการจะออกผลพร้อมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขความอดทนความปราณีความดีความสัตย์ซื่อ ความสุภาพ อ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างพรั่งพรูในชีวิตของผู้เชื่อครับ นี่นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นผลครับเป็นผลสำหรับผู้ที่ต้องการให้พระเยซูคริสต์ควบคุมครอบครองในชีวิตและผลพระวิญญาณเหล่านี้แหละครับจะเติบโตขึ้นตามความรู้ความเข้าใจและการทำตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่6ครับอาจารย์เปาโลบอกว่าพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรนะฮะ เมื่อทำงาน รับใช้ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยเหลือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตในฝ่ายวิญญาณ ไม่มีใครนะครับในคริสตจักรที่จะสามารถเติบโตเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณได้ตลอดไปครับ เมื่อมีคนอ่อนแอ ทำบาปล้มลง เราทุกคนในคริสตจักรครับต้องช่วยเหลือกันพยุงเขา ให้ลุกขึ้นมาเดินติดตามพระเจ้า ท่านที่รักครับเราไม่ใช่ผู้พิพากษาหลายครั้งครับ เราเห็นพี่น้องทำผิดทำบาปเราพิพากษาเขา คนบาปคนชั่วแล้วเราก็ไม่อยากอยู่ใกล้ เราคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องครับเราไม่ใช่ผู้พิพากษาที่จะตัดสินเขาครับ มีคนเดียวครับที่จะสามารถตัดสินชีวิตเขาได้คือพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราต้องตักเตือน แก้ไขช่วยเหลือให้กำลังใจ ช่วยให้เขานะครับ กลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าได้ด้วยท่าทีเป็นไงฮะอ่อนโยนและถ่อมใจครับ อาจารย์เปาโลบอกว่า พี่น้องที่กาลาเทีย ครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นผู้เรียนพระวจนะพระเจ้า จะต้องมีความรับผิดชอบจะต้องมีการดูแลความต้องการในฝ่ายร่างกายฝ่ายรวมทั้งฝ่ายวัตถุด้วยสำหรับคนที่สอนพระวจนะแก่เรา อาจารย์เปาโลบอกว่าง่ายมากครับที่จะรับประโยชน์จากพระวจนะพระเจ้า นะรับสิ่งดีจากผู้สอนที่สอนพระวจนะเราโดยที่ไม่ต้องสนใจใยดีชีวิตหรือความต้องการของผู้สอน อาจารย์เปาโลบอกง่ายมากที่จะไม่ใส่ใจเขาง่ายมากที่จะไม่ดูแลการเงินเขาง่ายมากที่ไม่ต้องดูแลความต้องการร่างกายของเขา แต่อาจารย์เปาโลบอกว่า เราทุกคน ที่รับการสอนพระวจนะ จะต้องดูแลผู้ที่สอนเราอย่างเต็มที่ ดูแลเขาด้วยใจกว้างขวางให้เกียรติชื่นชมในคุณค่าทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยการสอนพระวจนะแก่เรา อย่างที่รักครับไม่เพียงเท่านั้นอาจารย์เปาโลยังบอกว่า เราเนี่ย นะครับ ไม่สามารถหลอกลวงพระเจ้าได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรที่เราหว่านไปเราก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นครับ ถ้าเราหว่านความบาป เราก็เก็บเกี่ยวความพินาศ ถ้าเราหว่านความเห็นแก่ตัว เราก็เก็บเกี่ยวอะไรครับ เก็บเกี่ยว ความสันโดษที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเพราะจะไม่มีใครคบกับเรา ถ้าเราหว่านด้วยพระวิญญาณเราจะเก็บเกี่ยวด้วยชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณ แต่ถ้าเราหว่านด้วยคำนินทา นะครับเราก็จะเก็บเกี่ยวด้วยการสูญเสียความสัมพันธ์ นะครับกับพี่น้องของเราไปท่านที่รักครับเมื่อเราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ เราก็เก็บเกี่ยวด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจารย์เปาโลหนุนใจพี่น้องกาลาเทียด้วย แม้ จะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เขาอดทนทำความดีต่อไปแม้ความดีที่พวกเขาเคยทำมาจะไม่เคยมีใครตอบแทนเขาด้วยคำขอบคุณเลยก็ตาม สิ่งเหล่านี้เตือนใจเราครับอาจารย์เปาโลบอกว่าพวกเขานะครับสอนประกาศข่าวประเสริฐ แต่ไม่มีใครขอบคุณเขาไม่มีใครดูแลเขา อาจารย์เปาโลบอกไม่เป็นไรก็ขอให้เขาตั้งใจทำความดีต่อไป อย่าไปสนใจหรือคำชมเชยหรือบำเหน็จรางวัลที่มาจากมนุษย์ แต่ขอให้วางใจพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขารับใช้พระเจ้าด้วยพระเจ้านะด้วยการทำความดีพระเจ้าพระองค์จะทรงประทานในเวลาอันสมควร นะที่เราจะเก็บเกี่ยวผลแห่งพระพรเหล่านั้นครับ นั่นแหละครับอาจารย์เปาโลบอกว่าในโลกนี้ฮะเต็มไปด้วยสิ่งเย้ายวนซึ่งเราต้องเผชิญ รวมทั้ง ต้องเผชิญความกดดันจาก วัฒนธรรมของโลกที่แอบแฝงเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นละคร นะอะไรต่างๆที่เราได้ดูในอินเทอร์เน็ตก็ดีครับสิ่งเหล่านี้มันล่อลวงจิตวิญญาณของเรา ล่อลวงแบบไหนครับทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันครับ ทางเดียวเท่านั้นครับที่เราจะหนีจากอิทธิพลอันเลวร้าย ของโลกนี้ได้คือ ให้เรา ขอให้พระเจ้า ทรงเมตตาเราตึงความสนใจของเราจากสิ่งเหล่านี้เสีย เหมือนกับอาจารย์เปาโลครับ ว่าพระเจ้าทรงตึงอาจารย์เปาโลออกจากโลกนี้แล้วครับ นั้นเราอย่าให้ผลประโยชน์ของโลกมีความสำคัญมากกว่าผลของพระวิญญาณในชีวิตของเราครับนั้นเราต้องหมั่นตรวจสอบชีวิตในฝ่ายวิญญาณของเราอยู่เสมอ ตรวจสอบเรื่องอะไรครับดูสิครับว่าชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับ นะสิ่งใดที่เกิดขึ้นในเราแล้วสิ่งใดที่เราร่วมมือกับพระวิญญาณที่พระองค์ทรงขัดเกลาเราและเราเกิดผลแห่งชีวิตใหม่ที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเราต้องสำรวจแบบนี้แต่ถ้าวันนานวันเข้านานวันเข้าแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราโอ้พี่น้องครับอันนี้น่าเป็นห่วง นะพี่น้องครับ มันจะน่าประหลาดใจสักเพียงใดถ้านักโทษที่รับการปลดปล่อยเป็นอิสระแล้วมีเสรีภาพแล้วแต่กลับต้องเดินเข้าห้องขังเองโดยที่ไม่ยอมออกมาอีก แปลกประหลาดมาก และจะประหลาดใจสักเพียงใดครับสัตว์ที่ถูกปล่อยจากกับดัก ออกมาจากกับดักแล้ว แต่กลับเดินกลับไปหากับดักนั่นอีกครับ ท่านที่รักครับ แล้วมันจะน่าเศร้าใจสักเพียงใดหากผู้เชื่อที่มีเสรีภาพจากพันธนาการของความบาปแล้วยังกลับไปปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และข้อบังคับที่เคร่งครัดตายตัวอีกครั้งหนึ่ง ท่านที่รักครับจะน่าเสียใจมากเท่าไหร่ถ้า คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วได้รับการปลดปล่อยมีเสรีภาพจากบาปแล้ว แต่กลับไปทำบาปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ท่านที่รักครับดังนั้นขอให้พวกเราใช้เสรีภาพที่เรามีอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ นะ เสรีภาพที่เรามีอยู่ขอให้ใช้เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ เสรีภาพที่เรามีอยู่ขอให้ชีวิตของเรานั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่าเป็นไปตามความต้องการของโลกนี้ท่านที่รักครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมกาลาเทียบทที่5และบทที่6ครับ เดี๋ยวเราไปดู ย้อนกลับไปในพระธรรมกิจการนะครับว่าในกิจการหลังจากบทที่18แล้วอาจารย์เปาโลไปที่ไหนต่อครับ ในพระธรรมกิจการบทที่18ข้อ11นะครับบอกว่าอาจารย์เปาโลอยู่ที่โครินธ์1ปี6เดือนและขณะที่ท่านอยู่ที่นั่นนะครับ1ปี6เดือนท่านก็เขียนจดหมายไปหนุนใจพี่น้องที่เทสโลนิกาครับทั้ง2ฉบับด้วยกัน ขณะที่อาจารย์เปาโลอยู่ที่นั่นปรากฏว่าคนยิวก็รวมตัวกันนะครับที่จะต่อต้านอาจารย์เปาโล ไปฟ้องกาลิโอผู้เป็นผู้ว่าราชการแคว้นอาคายาเนี่ย เพื่อจะจัดการนำเปาโลมาลงโทษครับจากนั้นเปาโลก็ลาพี่น้องแล้วก็ไปที่แคว้นซีเรีย แล้วก็คือไปอันทิโอกฮะไปเหมือนไปกลับไปที่ศูนย์บัญชาการที่อันทิโอกก่อน แล้วก็พาปริสลาอาควิลาไปด้วยครับเพราะว่าเจอปริสลาอาควิลาที่ โครินธ์ใช่ไหมก็พาไปด้วยครับพอถึงเมืองเคนเครีย อาจารย์เปาโลโกนศีรษะครับโกนศีรษะเพื่ออะไรครับ เพราะว่าเป็นไปได้ครับว่าอาจารย์เปาโลนั้น บนตัวเป็นนาสีครับ แต่พอหมดวาระแล้วนะครับการเป็นนาสีจำเป็นจะต้องโกนศีรษะก็เป็นไปได้ว่าอาจารย์เปาโลบนตัวเป็นนาสี แต่พอถึงเอเฟซัสนะครับ อาจารย์เปาโลก็ให้ปริสลากับอาควิลาอยู่ที่นั่นแล้วตัวท่านเองก็ไป ตามธรรมศาลาแล้วก็ไปที่เอเฟซัสครับ พอถึงซีซาริยาอาจารย์เปาโลก็ไปหาคริสตจักร ต่างๆแล้วก็ไปที่อันทิโอกครับ แล้วก็อยู่ที่นั่นสักระยะหนึ่ง จากนั้นครับอาจารย์เปาโลก็ไปที่ เมืองเอเฟซัสพบคนยิวคนหนึ่งชื่ออพอลโลครับอพอลโลเป็นคนที่มีโวหารดีนะครับเป็นคนที่รับการอบรมในทางขององค์พระเจ้ามีใจกระตือรือร้น นะแต่อพอลโลมีความรู้เพียงแค่บัพติศมาของยอห์นแค่นั้นเอง รู้เพียงแค่การกลับใจใหม่แต่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์จึงไม่มีพระวิญญาณครับอาจารย์เปาโลจึงให้ปริสลาอควิลา รับอพอลโลมาแล้วก็สั่งสอนเขาให้ ถูกต้องมากขึ้นในการประกาศนะครับ หลังจากนั้นฮะ ในกิจการบทที่19ขณะที่อพอลโลยังอยู่ที่โครินธ์นะอาจารย์เปาโลไปนู่นเลยครับไปฟีเจียแล้วก็จะไปที่เอเฟซัส พอไปที่นั่นพบสาวกบางคนบอกว่า เขายังไม่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่รู้เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าแล้วท่านทั้งหลายนั้นรับบัพติศมาอะไรใครบัพติศมาให้ท่านเขาบอกว่าได้รับบัพติศมาจากยอห์นพี่น้องครับการรับบัพติศมาจากยอห์นเป็นเรื่องแค่การกลับใจครับเหมือนอพอลโลครับอพอลโลก็รู้เพียงแค่การกลับใจแต่ยังไม่ได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลจึงเล่าเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ให้ฟังว่าผู้ที่เสด็จมาภายหลังนั้นคือพระเยซูคริสต์เขาจึงรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์อาจารย์วางมือ อาจารย์เปาโลวางมือนะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ อยู่กับพวกเขา เขาก็พูดภาษาอื่นๆนะครับภาษาแปลกๆนะครับมีประมาณสัก10คน จากนั้นอาจารย์เปาโลก็เข้าไป ตามธรรมศาลานะครับก็อยู่ที่นั่น3เดือนไปพูดเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับมีหลายคนเชื่อหลายคนก็ไม่ยอมเชื่อพูดจากล่าวร้ายและก็เรียกอาจารย์เปาโลว่าพวกทางนั้นเหมือนกับที่เรียกพระเยซูคริสต์พี่น้องครับและอาจารย์เปาโลเข้าไปในเมืองเอเฟซัสเนี่ยเกิดการจลาจลใหญ่มีหลายเรื่องหลายราว แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเราจะเข้าไปดูครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองโครินธ์ในพระธรรม1และ2โครินธ์นั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเมืองโครินธ์ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันในวันพรุ่งนี้ครับ พี่น้องครับเอาละครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราพบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ